ครับ สวัสดีครับ ทองประเสริฐฟาร์มนะครับ ก็ <coughs> นี่นะครับก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เดือน ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ พายุเข้านะครับ กรุงเทพช่วงเย็นนะครับ ก็ เคลียร์ไก่แทบไม่ทันนะครับ ก็วันนี้นะครับ มีโอกาสนะครับ แล้วก็มีเวลานะครับ ก็ มา ทำคลิปนะครับ แบ่งปันความรู้นะครับ แชร์ประสบการณ์นะครับ เป็นแนวทางการพัฒนา สายพันธุ์ของ ที่ผมทำอยู่นะครับ เกี่ยวกับไก่นะครับ แล้วก็ผมทำ YouTube อยู่สองช่องนะครับ ช่องทองประเสริฐฟาร์มกับช่องทองประเสริฐฟาร์มดำเจาะเกาะพัฒนานะครับ ยังไงก็กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้รับชมคลิปทุกคลิปที่ผมทำนะครับ แล้วก็ Facebook ก็ทองประเสริฐฟาร์มนะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง ตองห้าตองสามสี่นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง ตองห้าตองสามสี่นะครับ แล้วก็ มี TikTok แล้วนะครับ ชื่อทองประเสริฐฟาร์มนะครับ หน้าช่องโปรไฟล์ของ TikTok ผมก็จะมีลิงก์ไลน์กลุ่มนะครับ ทองประเสริฐฟาร์มนะครับ กดเข้ามาเป็นสมาชิกกลุ่มนะครับ เพื่อแบ่งปันสายพันธุ์นะครับ แล้วก็เห็นแนวทางในการพัฒนานะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่านะครับ หัวข้อนะครับ ก็ ตั้งแต่เริ่มการพัฒนานะครับ เกี่ยวกับไก่นะครับ ที่ผม เริ่มมีแนวทางที่อยากจะทำแล้วก็พัฒนามานะครับ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับ ก็ประมาณสองปีกว่านะครับ ผมเองก็ ตัดตอนอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือ เริ่มที่จะอยาก ทำ ฟาร์มนะครับ ไก่ให้มีรายได้นะครับ หรือซุ้มไก่ให้มีรายได้นะครับ หลังจากที่ช่วงแรกนะครับทำมีแต่รายจ่ายนะครับ ก็อยากมีรายได้นะครับ คราวนี้เนี่ย ต้องเท้าความก่อนผมไม่ได้ ไม่ได้เป็นเกษตรกรตัวจริงนะครับ ก็คือมีอาชีพอยู่แล้วนะครับ แต่พอดีอยู่กรุงเทพนะครับ แล้วพอที่จะมีพื้นที่นะครับ แล้วก็ชอบนะครับ ก็เลยอยากลองทำดูนะครับ คราวนี้เนี่ยผมก็มีแนวความคิดว่า เอ่อยังไม่มีใครรู้จักผมนะครับ ถ้าผมจะขายไก่ได้ก็คือขายขายได้จากหน้าบ้าน หน้าร้านแค่นั้นเองนะครับ คราวนี้ ก็เลย ไปเป็นลูกฟาร์มก่อนนะครับ ลูกฟาร์มก็คือผมไม่เคยเป็นลูกฟาร์มใครนะครับ เป็นลูกฟาร์มพี่คมเพชรแค่คนเดียวนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นลูกฟาร์มพี่คมเพชรนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ก็มีพัฒนาเพชรดำแล้วก็เทาดำนะครับ ให้พี่คมเพชรนะครับ สองตัวนะครับ ไม่เคยเป็นลูกฟาร์มใคร เป็นลูกฟาร์มพี่คมเพชรคนเดียวนะครับ แล้วก็ ก็ลองทำดูเพราะอะไรครับ การเป็นลูกฟาร์มเนี่ย มันหมายความว่าเมื่อเราเนี่ย มีแนวทางมีโรงเรือนนะครับ มีการจัดการที่ดีนะครับ แล้วก็สามารถ เอ่อ เพาะพันธุ์ไก่ได้นะครับ มีการอนุบาลไก่ได้ เลี้ยงไก่สมบูรณ์ดีนะครับ มีการให้วัคซีนนะครับ แล้วก็มีการดูแลเอาใจใส่ได้ดีนะครับ ลูกไก่สมบูรณ์ดี ผมก็เอาลูกไก่เนี่ยส่งให้พี่เพชร แล้วก็ได้เงินแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการตลาดนะครับ เป็นห่วงเรื่องแค่การจัดการพอนะครับ แต่คราวนี้เนี่ย เอ่อมัน มันมีน้อยฟาร์มนะครับที่จะใจกว้างแบบพี่คมเพชรนะครับคือตอนเป็นลูกฟาร์มเนี่ยพี่เพชรเห็นผมเป็นมือใหม่นะครับก็บอกว่าให้ผมเนี่ยเอาพ่อพันธุ์เจ้าเพชรดำเนี่ยลองผสมแล้วก็พี่ลองจำหน่ายเองหรือแบ่งปันเองดูด้วยจะได้เป็นแนวทางในการพัฒนาด้วย พี่พี่พี่คมเพชรเขาใจกว้างมากผมก็ต้องขอบคุณพี่คมเพชรณณที่นี้ด้วยนะครับก็คือผมก็เลยเริ่มทำนะครับแล้วก็แบ่งปันไปนะครับเมื่อเมื่อเริ่มทำแบ่งปันไปแล้วก็อยากจะพัฒนาในสายของตัวเองต่อก็พี่คมเพชรก็เป็นธุระนะครับติดต่อท่านสารวัตรผมก็แบ่งลูกดำจากเกาะมาพัฒนานะครับพี่ตู้นะครับก็เป็น ช่วยสอนนะครับเรื่องการตลาด แนะนำเรื่องแนวทางการพัฒนาหรือช่องทางการ การแบ่งปันให้ให้กับผมนะครับพี่คมเพชรก็สอนหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวทางการพัฒนาหรืออะไรต่างๆต่างๆหรือหลักการผสมพันธุ์อะไรเงี้ยครับก็ พอก็เริ่มทำนะครับก็ทำแล้วก็เริ่มมี เอฟ ซี เริ่มแบ่งปันผมเองก็คิดขึ้นมาในใจว่า ถ้าอยากจะขายได้เนี่ยก็ต้องให้คนรู้จักนะครับก็เลยเริ่มทำ YouTube นะครับให้คนรู้จักให้เห็นแนวทางในการพัฒนาของเรานะครับแล้วก็มาเริ่มทำเอ่อ Facebook นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็มาทำ TikTok มาทำ ไลน์ Square นะครับเพื่อเข้าถึงกับผู้บริโภคนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การลงมือทำนะครับไม่ใช่ไม่มีปัญหานะครับเจอมาหมดแล้วนะครับคือเมื่อลงมือทำเนี่ยด้วยด้วยประสบการณ์ของเราน้อยนะครับก็ ลองผิดลองถูกนะครับ ทุกอาชีพนะครับมีค่าครูทั้งนั้นนะครับทุกอาชีพมันมีราคาของมันนะครับที่เราต้องลงทุนนะครับ ก็ เมื่อ บางทีพ่อไก่ที่เราซื้อมาพัฒนาแม่ไก่ที่เรามาพัฒนาไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะครับเราก็ต้องกล้าตัดสินใจนะครับที่จะ คัดออกนะครับเพราะถ้าเรา ห่วงหน้าพะวงหลังนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ย ไม่ชัดเจนทางการพัฒนานะครับผมเองก็ลองดูแล้วชุดไหนไม่โอเคผมก็ ทิ้งหมดนะครับก็ต้องทำใจครับมันมีการลงทุนอยู่แล้วทุกอาชีพมันมีราคาของมันนะครับต้องตรงนี้ต้องต้องเข้าใจนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมได้เลยจากการทำ YouTube แล้วก็ ได้ทำ Facebook หรือ หรือหรือ ไลน์ หรือได้พูดคุยกับลูกค้านะครับผมบอกเลยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าผมหรือ เอฟ ซี ผมนะครับเริ่มเลี้ยงไก่ก่อนผมทุกคนนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพวกนี้นะครับลูกค้าผมเนี่ยเป็นครูผมทั้งนั้นนะครับ เป็นคนให้ข้อมูลนะครับบางคนเนี่ย เ, เก่งทางด้าน เอ่อ ออกพิสูจน์สายพันธุ์นะครับทางเชิงกีฬานะครับบางคนก็มีแนวทางในการพัฒนา เป็นครูผมและให้ผมเอามา คิดแล้วก็ไต่ตองแล้วก็ นำจุดที่ผมเห็นว่าเป็นประโยชน์มาพัฒนาต่อนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับที่ ที่ ท่านอาจจะไม่ทราบนะครับแต่ทุกทุกคำพูดของท่านบางท่านผมสามารถนำมาทำหรือพัฒนาต่อยอดได้นะครับก็เมื่อเมื่อลองทำดูแล้วนะครับทำดูสักพักแล้วก็ เห็นถึงแนวทางการพัฒนาสักปีกว่าเนี่ย เริ่มมีลูกเพาะเนี่ยเราจะเริ่มเห็นหลักแล้วที่เราจะจับคู่ผสมแล้วก็แนวทางที่เราอยากพัฒนาแล้วก็เส้นทางที่เราชอบจินตนาการที่เราอยากไปนะครับ เมื่อมันมีหลักแล้วเนี่ยคราวนี้มันไม่ยากแล้วก็คือมันต้องใช้เวลาละในการพิสูจน์แนวทางที่เราคิดว่าใช่นะครับอันนี้ก็ต้องมาใช้ เวลาอีกนะครับไม่มีนะครับ ใครเพาะพันธุ์ไก่แล้วสามเดือนสำเร็จไม่มีนะครับมันอาจจะมีคนที่มีเงินทุนเยอะนะครับนำเพาะไก่ที่ ราคาแพงๆนะครับที่เขาผ่าน มีค่าตัวแล้วก็โด่งดังในโซเชียลค่าตัวแพงๆนะครับมามีเงินทุนก็ทำโรงเรือนใหญ่โตสวยงามนะครับแล้วก็นำพ่อพันธุ์ที่มีมูลค่ามาพัฒนาแต่ไม่ได้หมายความว่าพ่อพันธุ์ตัวนั้นเนี่ยจะจ่ายลูกออกมาใช้งานได้จริงนะครับตัวเขาเก่งเขาอาจจะจ่ายลูกไม่เก่งก็ได้นะครับก็ต้องลงมือทำอีกนะครับพ่อไก่มีมูลค่าครั้งแรกก็คือเมื่อเขาชนะนะครับแล้ว เขาจะมีมูลค่าอีกทีหนึ่งก็คือเมื่อเขาจ่ายลูกเก่งนะครับ ในความคิดผมนะผมคิดว่าแบบนั้นนะครับคือเขาชนะพิสูจน์ได้ว่าเขาเก่งจริงนะครับในเชิงกีฬาก็มีมูลค่าแล้วและมีมูลค่าอีกทีก็คือตอนที่เขาจ่ายลูกเก่งนะครับเมื่อไหร่ที่เรามีเหล่ากอที่มันใช้งานได้ไม่ได้หมายความว่า เอ่อเก่งที่สุดนะครับ ออกไปพิสูจน์สายพันธุ์แล้วโอ้โหชนะตลอดไม่ใช่นะครับหมายความว่าไม่ทิ้งนะครับคำว่าไม่ทิ้งของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับในความคิดของผมก็คือมันพอที่จะไป แข่งขันทางเชิงกีฬาแบบพันร้อยได้นะครับหรือไล่บ่อนป่าได้นะครับผม ผมคิดว่าแบบนั้นก็ถือว่า ผ่านแล้วนะครับในความคิดของผมในการพัฒนานะครับแต่เราก็อยากจะพัฒนาให้ดีขึ้นไปการดีขึ้นไปก็ต้องขึ้นอยู่หัวเชื้อที่ท่านมีด้วยนะครับถ้าท่านมีหัวเชื้อที่ดีนะครับการต่อยอดมันก็จะเร็วขึ้นนะครับแต่ถ้าท่านนะครับไม่มีหัวเชื้อไม่มีหลักการไม่มีแนวทางนะครับแล้วก็ไม่เห็นเส้นทางที่จะทำนะครับก็ มันเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรนะครับมันยากนะครับเราก็ไม่รู้จะไปทางไหน ไม่รู้ว่าจะเป็นพม่าหรือหรือเชิงดีพอเป็นเชิงจะพัฒนาไปสายไหนจุดเด่นของเราในการที่เราอยากจะทำแบ่งปัน เอฟ ซี ของเราคืออะไรนะครับอย่างผมเองก็เน้นในเรื่องของเบอร์แข้งกระดูกโครงสร้างนะครับเพราะว่าผมพัฒนาก่อยง่อนนะครับก็ในเรื่องของโครงสร้างกระดูกนะครับก็แนวทางการพัฒนามันก็เป็นแบบนี้นะครับแต่ปัญหาที่เจอขึ้นก็อาจจะ อาจจะได้ผลผลิตที่ตัวใหญ่นะครับบางทีอาจจะไปพิสูจน์ทางเชิงกีฬาไม่ได้นะครับปีนี้ก็ตั้งใจว่า จะทำรอยนะครับให้มันหนีเหล่าแต่กระดูกคงเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ยากซึ่งอยากทำนะครับแต่ก็ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะครับก็ เล่าไปเรื่อยๆนะครับก็มาถึงจุดจุดนี้ก็ <coughs> ก็เริ่มพัฒนา มีความเข้าใจมากขึ้นนะครับแล้วก็เก็บสายพันธุ์ต่อยอดได้ได้ได้ดีขึ้นนะครับ ถึงถึงจุดนี้ก็ ก็คาดหวังไว้ว่าวันหนึ่งนะครับ จะมีลูกเพาะตัวเองนะครับ ได้ไปไปพิสูจน์นะครับ ทางเชิงกีฬาที่มีมูลค่าสูงๆนะครับ เพื่อให้เห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันใช้งานได้จริงนะครับ ก็มีความหวังเล็กๆนะครับ อยากจะทำได้นะครับ แล้วก็ตั้งใจทำอยู่นะครับ แต่ผมเองเนี่ยออกตัวก่อนนะครับ ไม่ ไม่ได้มีความสามารถทางด้านเชิงกีฬาที่จะออกไปทำเองหรือทำได้เองนะครับ ก็อาจจะต้องใช้ กัลยาณมิตรนะครับที่ดีนะครับ ช่วย เอ่อ เอาไปเลี้ยงให้นะครับ แล้วก็ลองดูนะครับ ผมเองต้องบอกก่อนนะครับ เริ่มลงมือทำนะครับ เอ่อ ไม่รู้ว่าแต่ละคนจะเหมือนกันหรือเปล่า แต่ผมเองเนี่ยโชคดีนะครับ เจอกัลยาณมิตรที่ทำอาชีพเพาะพันธุ์ไก่เนี่ยที่ดีเกือบหมดเลยนะครับ ก็พี่คมเพชรพี่ตู้ท่านสารวัตรนะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ให้ความรู้พี่เปิ้ลเสียชาญนะครับ ทุก ๆ คนนะครับ ที่ผมไปพบปะพูดคุยผมมันเป็นน้องใหม่ครับ สิ่งที่เขาพูดเป็นประโยชน์กับผมล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ และสิ่งที่สำคัญนะครับ ลูกค้าผมนะครับ ที่ได้พูดคุยกัน ทุกท่านเป็นครูผมหมดนะครับ เป็นแนวทางให้ผมพัฒนาหมดนะครับ ว่าจะทำแบบไหนนะครับ ก็ต้องขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็หวังว่า จุดที่ผมเริ่มพัฒนามามาถึงจุดนี้เนี่ยเริ่มมีแนวทางลูกเพาะของผม เอฟ ซี แบ่งไปเริ่มใช้งานได้ ผมก็เริ่มมีความสุขมีความภูมิใจที่ได้ทำนะครับ แล้วก็คาดหวังว่าตัวเองจะทำได้ดีกว่านี้ แล้วก็พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามทองประเสริฐฟาร์มด้วยนะครับ วันนี้ก็มาแชร์มาเล่าประสบการณ์ของตัวเองให้ฟังนะครับ ว่าเป็นประมาณแบบนี้นะครับ ก็หวังว่า จะเป็นสาระความรู้นะครับ ให้ท่านให้เห็นแนวทางในการพัฒนานะครับ ว่าเป็นแบบไหน แล้วก็ถ้ามีโอกาสดีๆ ก็จะมาทำคลิปเป็นสาระข้อมูลที่มีประโยชน์ให้กับ เอฟ ซี ได้ ได้ได้ได้เอาไป เพื่อเห็นแนวทางต่อนะครับครับ วันนี้ก็ลากันไปครับ สวัสดีครับ